พูดไทยด้วยพูดไทยด้วย
ตามติดชีวิต
สวัสดีครับสิ
อ่างเปา
สวัสดีครับ
อ่าดีเห็นน้องไหมน่ะ
วันนี้วันนี้วันอะไร
วันนี้
วันนี้มันวันสิ้นปี
ดวงเปาขึ้นน่ะ มันก็รู้คือกัน เกี่ยวได้ว่าละตอน เออสดน้ำ
ขายดีอยู่เนี่ยคนต่อคิวกันเต็มเลย
อืมนึกว่ามีพักให้
อืมพักไปเอง
มันหลอกมันหลอก
ไม่มีพักเหมือนเรียนกิน
มีแต่หมูเป็นโลเฉย
อืม
อืมมันหลอก
ร้อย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 
คนนี้เขาไปซื้อเขาก็จะเอาที่มันมีพักเขาก็กินหมดแล้ว
สิบเก้าบาท เขาบอกเขาบอกงงจ้ะ
อืมมันหลอกขายพอพอเขาเขาไปแล้วทีนี้มันจะพูดเอาคืนมันก็พูดไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
ตอนแรกจะเอาหลายกันบอกพี่ฟ้าว่าเอาตัวเดียวพออะไร